นั่นผมว่าแล้ว
โอ้ย เฮ้ยมายังไงนี่
โอ้
โอ้โหน้องรัก โอ้ยอาจารย์
นี่ เป็นไงเป็นไงผมมาแล้วเซอร์ไพรส์พี่เชษเซอร์ไพรส์มาเลยสวัสดี
ดีครับ เฮ้ยโอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไลฟ์สดอยู่พี่ไลฟ์สดอยู่
ครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคน
โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาเปียกฝนกันนิดนึง
โอ้ยสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยน้องสูนะ มีปัญหามีปัญหา
มางี้มางี้ เฮ้ย
ระวัง
สวัสดีครับ
โจมานี่เร็ว
พี่เชษ
มานี่ก่อนมาทักทายกล้องก่อน มารายงานตัวก่อน
เอ้า
คิดถึงมากเลย
พี่โน้พี่โน้พี่โน้
หลั่งไหลมากับน้ำ
พี่ชายพี่ชาย พี่ชายรักมาก
วันนี้ หลังนี้เราเหมือนแทบจะมีเจ้าภาพแล้ว
นั่น
พี่
นั่น
ครับ
นั่นเจอตัว
จัดเลย เราดีใจมากเรามีเจ้าภาพสร้างบ้านโดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์แล้ว
นี่ อุ้ย
เพราะอะไรไหม
ครับ
เพราะว่าเรามีหลังอื่นๆที่ต้องไปทำอีกแต่ว่าหลังเนี่ยคือถ้าเกิดเราผมเนี่ยโครงการผมเป็นย่อมๆมันจะเป็นแบบว่าเราไม่ได้บอกว่าเป็นมหาเศรษฐีหรืออะไร
อ่า อ่า อ่า
เรามีตังกำลังเราพอมีแล้วเราถึงไปแบ่งปัน
อ่าได้
เราก็จะไปช่วยหลังนู้นหลังนี้หลังก่อนหน้านี้ผมสร้างให้กับคนพิการ
อ่า
ยากไร้ แล้วเขาดูแลเด็กๆเยอะผมสร้างไป40,000แต่หลังเนี้ย
อืม
ผมทำแค่แบบพอเพียงทำห้องน้ำเพราะเด็กๆเล็กเนี่ยไม่มีห้องน้ำใช้
อ่าฮะ
แล้วก็จะตีฝามันก็ใช้ไม่เยอะ
อ่าฮะ
แต่ว่าเราก็ได้ข่าวดีจากคุณโจน้องชายว่าจะมาหา
โอ้ยสุดยอด
วันนี้เรารอดแล้ว
รอด สุดยอด
นี่
นะ
ฮีโร่เลย
พี่ป๋องนี่สุดยอดเหมือนกัน
เราไปจ่ายบิลเราถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวพาไปชมการทำงานกลางฝน
จันป๋องเนี่ย ครับ
ครับ
เจสมายบัฟฟาโลของเราสุดติงกระดิ่งแมว
นี่แหละครับรายงานตัวก่อนนี่คุณโจ
ครับผมโจบุรพาครับพี่เวท
ผมมีกินเอิร์ธครับ
พี่กินเอิร์ธพี่โน
พี่นุแรงคอหรือว่านุกินเอิร์ธนะครับ
พี่นุแรงคอยกินเอิร์ธ พี่โชค
โจ
เท่าอมตะครับ
เจ้ามาตา อาจารย์ป๋อง
อาจารย์ป๋องเรานี่มานี่ไม่ต้องห่วงเลย
ยอด
ไปเรือนจำมาด้วยกัน
นี่คือไปเล่นอาจารย์ป๋องเป็นจิตอาสาแท้จริงจะนำเครื่องเสียงไปให้กับเด็กๆในเรือนจำ
ถูก
ส่วนผมก็ไปร้องเพลงไปเล่นกับดนตรีกับเด็กในเรือนจำอาจารย์ป๋องนี่เป็นผู้ที่ไปสอนนักเรียนในเรือนจำด้วย
ใช่ไหม สวยงามพี่ ครับ
นะครับแล้วก็อ๋อ ดีใจมากที่วันนี้มาเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
วันนี้รอดแล้ว คือตอนนี้ผมจ่ายบิลจนตังค์หมดเป๋าแล้ว
โอ้ยพอดีเลยวันนี้
แล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อของอีก
เดี๋ยวมาอีกนี้ โจเขาบอกว่าโจขาดเท่าไหร่ ลูกพี่บอกโจขาดเท่าไหร่เดี๋ยวบอกเชษแล้ว
นี่ เดี๋ยวไปดูหน้างานเดี๋ยวไปถามช่างว่าเขาขาดตังค์วันนี้ยอมบุกน้ำหน่อยป่ะ
ต่ำกว่าล้านเอา โอ้ยสบาย
มาดูว่าทำงานในกลางฝนกันนี่
โจ ขอโทษด้วยขอโทษด้วยขอโทษด้วย
เนี่ยทุกคน
ขอโทษด้วยครับเด้อ
ระวังตรงนั้นอย่าไปเหยียบไอ้ไม่ใช่หมายถึงตรงซ้ายอ่ะเดี๋ยวจมเดี๋ยวจมเดี๋ยวเลอะเหยียบบนอิฐได้ คือตรงนี้เราทำนะ ตอนทำห้องน้ำเนี่ยคือว่ามันสำคัญที่สุดเนี่ยไม่ใช่ว่าจะหน้าฝนหรือว่าแล้วเด็กอ่ะตัวเล็กๆอ่ะต่อไปต้องไปโรงเรียนไปอะไรเงี้ยก็ต้องมีห้องน้ำใช้เรามีเด็กผู้หญิงด้วยไง เราจะเป็นแล้วแม่เด็กก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้แล้วบ้านกันหลังแค่กระเปียกเดียว
ครับ
เนี่ยนี่พ่อของเด็กได้ออกมาจากทางเรือนจำแล้ว
อ๋อ
เนี่ยได้ออกมาจากเรือนจำแล้วแล้วก็
จำชาย
เป็น
เริ่มใหม่เนาะอย่ากลับไปอีกเด้ออย่ากลับไปอีกมันอีกเด้อ บ่ดีเด้อ
เมื่อวานนี้
คือ
วานนี้ เมื่อวานนี้ น้ำตาร่วงร้องไห้ชื่นใจ ก็ได้ออกมาจากเรือนจำแล้วก็ยังได้บอกมาเจอเห็นคนมา ให้โอกาสมาช่วยเหลือจุนเจือ วานนี้น้ำตาร่วงเลย นี่วันนี้แล้วก็เดี๋ยวทีนี้เราก็ไม่ห่วงละ
อันนี้เด็ก
นี่ เฮ้ยสวัสดีครับผม
รอนี่สุดรอ
นี่
เล่นเก่งๆนะลูกนะตัวเล็กนะ
ไปชกมวยกับลุงอ่ะ
นี่ ชกมวยกับพี่
มีค่ายมวยนะมีค่ายมวยนะชกมวยเปล่ามาได้
บอกยังชื่ออะไรเร็ว บอกลุงก่อน
ไปอยู่ค่ายสิทธิ์นุแรงคอยป่ะเนี่ย
กีตาร์ชื่อกีตาร์
เดี๋ยวไปเป็นลูกศิษย์พี่เชษฐ์อยู่แล้วมือแหม
นี่โอ้โหวันนี้ดีใจจริงๆเลยถ้าแก๊งนี้มานี่สบายแล้วหลังคา
ฝนตก
เรามีตังค์ไปซื้อหลังคาแล้วนี่
เดี๋ยวมอบเดี๋ยวเราไปโต้งก่อนไหมพอดีเจ้าโต้งหมูกระทะจะมา
ไอ้โจด้วยโจหมูสดนี่มา
โจ้หมูสดอีกจะมาช่วยๆกันนู่นนี่นั่น
เดี๋ยวถ้าเกิดเรามาครบแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาไลฟ์สดอีกที
มอบทีเดียว
มอบทีเดียวเลย
ทีเดียว
เราจะได้ไปจ่ายตลาดเลย เราได้ไปซื้อหลังคาอะไร
ถูกพี่เชษฐ์เขาไม่ลบจะโอนไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
โจมา
นี่เดี๋ยวอธิบายทุกท่านก่อน
ครับ
ที่ว่าทุกคนเข้าใจ
ต้องมาไงถึง
ผมเนี่ยจะไม่เคยขึ้นเลขบัญชีแม้แต่เด็ดขาด
ต้องมา
แล้วก็ของแท้นี่คือว่าผมเนี่ยจะไม่มีการให้ทุกท่านโอนเด็ดขาด ถ้าพวกนี้เขาจะสายบุญผมเนี่ยเขาจะรู้น้องชายคนนี้เขาจะรู้ว่าให้พี่เชษฐ์เนี่ยต้องให้ด้วยมือถึงจะรับได้เนี่ยจริงๆอาจารย์ป๋องมันจะเป็นอย่างนี้ มาให้ด้วยมือแล้วเราชัดเจนเลยแล้วเราก็
ซื้ออะไร
แล้วเดี๋ยวเรามีบิลให้ดูทุกอย่างแน่นอน
พี่ สวยงาม
อันนี้เราเป็นแบบนี้ เพราะว่าถ้าไปให้โอนนะรับรองนะคนโอนมากระหน่ำเลย
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่รับ เราเป็นแบบนี้เรามีแล้วเราถึงแบ่งปัน เราก็ทำแบบตามที่เรามีตามมีตามเกิด แต่ว่าอย่างว่าแหละนกน้อยทำรังแต่พอตัวเขาอยู่ได้เขามีความสุขมันอยู่ตรงไหนก็เป็นสุขนั่นแหละ
โอเคแล้ว
จริงไหมพี่
โอเคแล้ว
แค่มันคุ้มกะลาหัวแบบฝนไม่รั่วไม่อะไร
พอได้พอได้
จริงไหมเอ๊ะมานี่นี่อยู่ได้มันมีความสุขก็เอาแล้วเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีความสุขก็พอแล้วเอ๊ะเนาะ
มีความสุขครับ
เป็นหวัด
มีอนาคต
แค่นั้น
อาหารกินมี ที่หลับที่นอนสบายเพื่อลูก
ห้องน้ำ
สบายลูก
เยี่ยม
เดี๋ยวจะมีพี่เชษฐ์ สหายอาจารย์ป๋องมาจากประเทศลาวเขาอยู่ในร่มเดี๋ยวไลฟ์สด take สอง
เดี๋ยว take สองอันนี้เราจะ เราแจ้งไว้ก่อนว่า อันนี้เราจะล่ำลาเท่านี้เราเห็นการทำงาน ว่ากลางฝนช่างใหม่นี่ก็คือหัวหน้าช่างอยู่ด้านหลังไป
ใหม่พี่ใหม่
โซ่ ไมค์กับมดอยู่ด้านหลัง
พี่มดสุดยอด สุดตองสุดตองเดี๋ยวจัดให้
อันนี้จิตอาสารายงานตัวหน่อย
ครับผมโมครับพี่โม
โอ้ยอดแล้วก็โน่นแจ้
พี่แจ้ครับผม
รักเราแจ้งเรา เดี๋ยวนี้จะต้องเดี๋ยวพอมีตังค์แล้ว เดี๋ยวแจ้จะเป็นคนหน้าที่ไปซื้อ
แชร์ location
ของ
โอเค
ไม่ใช่แจ้เนี่ย
แชร์ location ให้วิ่งตรงเข้ามาเลย
ช้อปปิ้ง
ตรงตาม
จะต้องไปใช่จะต้องเป็นคนที่ไปซื้อที่ว่า
เดี๋ยวตังค์มา
เดี๋ยว
ซื้อทันที
ไปซื้อหลังคา ซื้อพวกของพวกไม้หน้าสงหน้าสามอะไรที่เรา
อะไรว่ากันไป
วัดห้วยสูบ
เดี๋ยวจบรายการไป
มาอีกแล้วหนึ่งลำได้ยินเสียง
วัดห้วย
โอ้โห
คุณโจหมูสด
วัดห้วยสูบ
วัดห้วยสูบ
มายังครบยัง
นั่นไงจอดเลยจอดเลยจอดเลย
วัดห้วยสูบวัดห้วยสูบ
แล้วอย่างนี้ถ้าครบไปเราก็จะเอาทีเดียวเลยตรงนี้
วัดห้วยสูบ
เดี๋ยวไม่ว่ากัน
เปิด location มาเลย
เราจะเอาช็อตใหม่
ช็อตใหม่ช็อตใหม่
ช็อตใหม่โอเคงั้นเดี๋ยวเราล่ำลาเท่านี้ก่อน
โอเคครับ
เดี๋ยวเรารายงาน
ช็อตใหม่นะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมเยี่ยม
เดี๋ยวพา
วัดห้วยสูบวัดห้วยสูบ